iPhone 14 มาแล้วนะครับ วันนี้ ได้เครื่องมาแล้วเราต้องรีบหาอุปกรณ์ในการปกป้องมันด่วนที่สุดนะครับ มาได้เลยครับที่ CaseDuck คุณโก้ครับแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
คุณโก้แนะนำ
อันนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
รุ่น 14 Pro ครับ
14 Pro 14 Pro แล้วก็มีฟิล์ม มาเพียบเลยนะ
ไป แนะนำฟิล์มก่อน
ก็ฟิล์มแนะนำมันก็เป็นพวกกระจกไปเลยนะเพราะว่าถ้าพวก
โอเค เอาฟิล์มก่อนก็ได้ครับ
ฟิล์มพลาสติกแต่นี้มีของเขาเราคุณสมบัติการป้องกันก็จะต่างกันเยอะอยู่ฮะ
ครับ
แล้วเราจะเน้นเป็นกระจกที่เป็นพรีเมียมส่วนใหญ่เนี่ย
ครับผม
อันนี้ก็แนะนำตั้งแต่เป็นถ้าเชื่อมั่นได้แนะนำพวกที่ว่ามีแบรนด์มีชื่อติดตลาดไหนก็แนะนำตั้งแต่ Hi-Shield เนี่ย
ครับ
Hi-Shield ขึ้นไปเป็น Ebelmen
ครับ
ตัวนี้ขายดีของร้านเลยเพราะว่าจะมีประกันที่หน้าร้านด้วยนะ ตอนนี้แล้วก็ประกัน1 ปีครับผม
ประกันปีหนึ่งหรือว่า ประกัน1 ปีนะฮะ
ครอบคลุมทุกกรณีเลยยกเว้นตัวเครื่องนะกระจกมีปัญหาอะไรคือเคลมได้หมดเลยนะ
ครับ
แล้วก็ตัว Amazing Thing นะอันนี้เข้าใหม่นะที่เน้นตัวนี้ก็จะเป็นกระจกด้าน
แบรนด์ อ๋อเป็นด้าน
ซึ่งทัดลื่นเลยตัวนี้ก็ใครไม่ชอบแบบว่าแสงสะท้อนหรือว่าใครมีปัญหาเรื่องที่ทำงานมีแสงสะท้อนแล้วตัวนี้แก้ปัญหาได้นะลดรอยนิ้วมือครับ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็น่าจะมีซีลอตเนี่ยดูของอันนี้กัน
อ๋อซีลอด
ซีลอตนี่ก็จะเป็นเขาบอกว่าเป็น Corning Glass เลยฮะ
ครับ
ซึ่งแข็งแรงกว่ากระจกทั่วไป 5x
5 เท่า
5 เท่าในที่คือมีความเหนียวนะแต่ก็ต้องบอกว่ามันยังมีโอกาสแตกได้แต่ว่าความแข็งแรงถ้าตัวอื่นมันตกก็ตัวนี้แข็งแรงกว่าในการรองรับการกระแทกนะ
ครับ ครับ อืม
ป้องกันตัวเครื่องได้แน่นอนนะ
ตัวนี้แกร่งสุด
ก็จริงๆก็จะมีของ Ebelmen ที่เทียบรุ่นกันด้วย อย่างเป็น
1,490
Corning Glass เนี่ยเขียนไว้ตรงนี้
ถ้าเอเบอร์เมนนี่
ถ้า Ebelmen ก็ราคาไล่ๆกันอันนี้ 1,190แต่อันนี้จะได้ประกันด้วย
ครับ
อันนี้ก็มีประกันนะแต่ว่าก็เป็นส่วนของกรณีการต้องเก็บตัวบรรจุภัณฑ์ไว้ด้วยไปเก็บกล่องไว้ด้วยนะตอนมาเคลมสินค้าครับ
เก็บกล่องไว้นะฮะ ครับ ครับผม
ถ้าใครเน้นตัวราคาประหยัด
ประหยัด
ก็แนะนำเริ่มต้นเป็น Hi-Shield ก็ได้นะ อันนี้ 690ครับผม
Hi-Shield 690
แบบใสแบบด้าน
ฮะ
แบบด้าน709นะ
ผมเลือก Hi-Shield ก่อนเลยครับ
ได้ครับแล้วแบบใสปกติ 690ครับผม
690 แบบใส 90แล้วก็กันรอยกล้องครับ กันกล้องด้วยครับ
กันกล้องนะกันกล้อง
ถ้ากันกล้องนะฮะ
ตอนนี้ก็จะมี Ebelmen กับ Hi-Shield นะ
อ๋อ
ก็แนะนำให้เลือก มันมี2แบบนะคือแบบเป็นกระจกเต็มแผ่น
ครับ ครับ
อันนี้ข้อดีคือทำความสะอาดง่ายเพราะมันจะไปลดร่องตรงระหว่างช่องกล้องตรงนี้แต่ว่าเขามีข้อเสียคือมันแตกร้าวได้นะแล้วก็
ครับผม
มันก็มีผลเรื่องการถ่ายภาพบ้างนี่หน่อยเรื่องแสงสะท้อนที่จะส่องเข้าไปในตัวเนื้อกระจกอะไรเงี้ยอาจจะมีแสงขาวๆอย่างเงี้ยได้
ครับ ครับผม
ก็ถ้าใครเน้นถ่ายรูปแนะนำพวกเลนส์อลูมิเนียมนะ
ครับ
ตอนนี้ เลนส์อลูมิเนียมอาจจะหมดอยู่
ห้ามหมดเหรอ
<laughs> ต้องรอนิดนึง หรือว่ายัง
เดี๋ยวก่อน แล้วนี่ล่ะแล้ว
อันนี้เป็นแบบกระจกเนี่ย
อันนี้แบบกระจก
หรือว่ามีของ Ebelmen เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
หมายถึงว่าเป็นกระจกเต็มตัวเหรอครับ
Ebelmen
หรือยังไง
ก็มี Ebelmen ครับโทษที Hi-Shield หมด
Hi-Shield หมดแต่ว่า Eberman มี
Ebelmen นะก็เป็นเลนส์เป็นดวงครับผม
อ๋อ เป็นตัวที่เป็น
สีตามตัวเครื่อง
มันจะเป็น3ชิ้นกันกล้องแต่ละชิ้นเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้จะมีผลในการถ่ายรูปน้อยกว่านะครับ
ครับ
สีทอง สีเทาตามตัวเครื่องครับ
ครับ อ๋อ ตัวนี้ 490 เอ๊ะ แล้ว Zealot เหรอครับ Zealot ไม่มีเหรอฮะ
ซีลอตเหรอ
ผมรู้สึกว่ามันจะมี
อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย มี Amazing Thing
Amazing Thing ด้วยนะฮะ
ก็แบบเป็นดวงไงซีลอตก็มีนะ
นี่ Zealot Zealot นี่มีประกันไหมครับ ถ้าเกิดเป็นเลนส์เนี่ย
ถ้าเป็นเลนนะ
เลนส์ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่มีนะตอนนี้ไม่มี
อันนี้ก็เป็นแยกชิ้นป่ะครับ
อันนี้แยกชิ้น3ดวงครับ
แยกชิ้น3ดวง Zealot
ครับผมก็ติดตั้งง่ายนะใครซื้อติดตั้งด้วยตัวเองก็คือทำความสะอาดเลนให้ดีแล้วก็แปะเทปดึงฝุ่นออกแล้วก็ติดได้เลยนะอันนี้
อ๋อ ครับ โอเค
หรือใครไม่สะดวกก็มาติดตั้งที่ร้านนะ
Zealot 690 ถ้า Eberman นะ
เอเวอร์เมน
Eberman 490เหรอ
409นะเพื่อเน้นราคาประหยัด
ครับ งั้นผมไปทาง Eberman ดีกว่าครับ
นี่ตัวเครื่องสีอะไรครับพี่
สีดำครับ สีดำ
สีดำก็ต้องเป็น grey นะเพราะมันไม่ได้เรียกว่า black ทีเดียวก็สีตามตัวเครื่องนะ
เป็น grey โอเค grey ก็ได้มา
เป็น grey นะครับผม
แล้วเคสครับ เคส
เคสอันนี้ที่ลอง
ครับ
ดูที่เคส
โอ้วันนี้ลูกค้ามากันเรื่อยๆนะครับ นู่นครับทางนู้นสตูดิโอเซเว่นคนตึ้ม สีม่วงมาเลย เดี๋ยวเคสเนี่ย ผมมีในใจครับเป็นใสๆและข้างหลังเป็นกระจกครับ
ช่วงนี้เครื่องออกใหม่ก็เป็นเคสใสนะจะได้เห็นตัวเครื่อง
ใสๆข้างหลังกระจกใสปิ๊งครับ
กระจกใสปิ๊งคงจะมีแบรนด์เดียวนะ ก็ทั้งเน้นแบรนด์ที่กันรอยขีดข่วนได้ดีด้านหลังนะแล้วก็เน้นบางกระชับมือนะแล้วก็กันกระแทกได้ด้วยก็แนะนำตัวนี้นะเป็น
นี่ ครับ
ของ Laut Crystal X นะ
Laut Crystal X ตัวนี้เป็นกระจก
เราเลยประมาณนี้
temper นะฮะ ตัวนี้
อันนี้จะป้องกันรอยกุญแจรอยเหรียญเวลาใส่กระเป๋านะ
ฮะ
แล้วก็ป้องกันการกระแทกการแตกได้ดี
อยู่ยาวๆเลยไม่เหลืองแน่
ไม่เหลืองนะ
ผมเอาตัวนี้แหละ เพราะว่าผมเคยชินกับเขา
บางด้วย ได้
ครับ ได้เลยครับงั้นลองมาติดฟิล์มเลยดีกว่า
ครับผม เบื้องต้นก็แนะนำให้
วันนี้ยาวๆครับ วันนี้ยาวๆครับ
ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันให้ครบก่อนนะมันก็จะครบชุดครับ
นี่
อันนี้ขออนุญาตเปิดกล่องเลยนะครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ครับ
นี่ครับ ดำปีเลยกล้องคราวนี้มานะฮะ
ครับ
นี่ฮะ สีดำปีข้างหลังนี่ ตัวเคสนี่ฮะ ตัวเครื่องกับตัวกล้องเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ มันสไลด์เนี่ยฮะ ดูเนี่ยมันสไลด์ขึ้นไปแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกัน iPhone 14 นะครับ ก็ทำคราวนี้มานี่คือแบบว่าด้านหลังของเครื่องเนี่ย ฮะ มันเป็นเนื้อเดียวกับกระจกได้ยังไงเนี่ย งงมากเลย ต้องดูดีๆครับ มัน สไลด์ไปแบบว่าเป็น curve สวยใช่ ครับลองเลยครับลองเลย
นี่ ติดตั้งเลย
ติดตั้งเลยครับ ติดตั้งเลยครับ เดี๋ยวลูกค้ามาเยอะจะไม่
ก็อุปกรณ์ในกล่อง
ได้
hi-shield ก็ให้มาครบนะใครซื้อไปติดตั้งเองก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะไม่ยากนะ
ฮะ ตัว Hi-Shield ที่เป็นฟิล์มใช่ไหมฮะ
ก็มีฟิล์มหลังมีกระจกด้านหน้านะแล้วก็มีเซตอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ
ครับ
อันนี้แบบลื่นเลยของ hi-shield เนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาใกล้กับ เสียงพูดหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียงพูดนะครับ
ก็ด้านในซองก็ มีผ้าทำความสะอาดนะมีน้ำยาเช็ดหน้าจอน่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์อ่อนนะ
ครับ ครับผม ครับ
ก็มีเคสดึงฝุ่นครบนะ
ครับ ทำเองได้ใช่ไหมฮะ
ทำเองได้ครับถ้าใครมีความชำนาญเรื่องติดสติ๊กเกอร์ได้อะไรเงี้ยจริงๆก็ติดได้นะไม่ยากครับผม
ครับ keyword ของมันคือต้องเอาฝุ่นออก
ก็ ใช่ใช่ก็คือเอาคราบมันเอาฝุ่นเอาคราบสกปรกทั้งหมดออกก่อนนะมันก็จะไม่ติดตั้งง่ายครับ
ฮะ แต่ว่าถ้าเครื่องใหม่นี่แทบไม่มีความมันอยู่แล้ว
ใช่
จะง่ายมาก ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิด
ก็ง่ายเลยจริงๆแทบไม่ต้องทำความสะอาดเลยด้วยซ้ำ
มันไม่มีฝุ่นเลยครับ ลอกสติกเกอร์มาปุ๊บมันก็ไม่มีฝุ่นแล้วอ่ะ
ใครได้เครื่องใหม่เอามาติดก่อนเลยนะเพราะมันจะติดง่ายมากแล้วก็ มันจะดีตรงมันไม่มีรอยอะไรเลยนะ
ครับ นี่ ฮะ ติดฟิล์มไปนะครับ เราจะมาดูกล่อง iPhone 14 กัน กล่องก็ มากันแบบเหมือน 13 เลยง่ายๆ บางๆ ไม่อลังการเหมือนสมัยก่อนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวบากเนี่ยครับ มันกลายเป็นอย่างนี้แล้วฮะ มันกลายเป็น คล้ายๆ Android นะ <laughs> มีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เขาใหญ่อยู่นะ
น่าจะมีเซ็นเซอร์ด้านใน
ในกล่องมีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
ไม่มีแน่นอนคือหัวชาร์จ
มีหัวชาร์จ ไม่มีหัวชาร์จก็มีแต่สายชาร์จครับ หัวชาร์จ แล้วก็ มีที่จิ้มซิมครับ เท่านั้นแหละ พี่น้อง เท่านั้นแหละพี่น้องครับ เฮ้ย มัน จริงๆเขามีสติกเกอร์มาให้ด้วยไม่ใช่หรอ ลืมไปที่ร้านแน่เลย ที่จริงมันมีสติกเกอร์ Apple นะครับ
น่าจะมี
น่ารักน่ารัก นี่ครับ ติดฟิล์มไปแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวรีดก่อนนะ
นี่ฮะ เร็วมากครับ นี่มันไหลมาปื๊ด
ก็ลองให้ติดลองเช็คฝุ่นดูนะมันมีเม็ดขาวๆอะไรหรือเปล่านะ
เนี่ย นี่ฮะ มันจะดูดมาโดยอัตโนมัติเลยครับ ถ้าเกิดเรา
ขึ้นฝุ่นหน่อยนึงนะ
มีฝุ่นด้วยเหรอ โอ้โห
อันนี้เรื่องปกตินะว่ามันก็จะแถมตัวดึงฝุ่นมา
นิดหน่อยนิดหน่อย ครับผม นี่ฮะ ติดฟิล์ม ต้องใช้ สมาธินะครับ เดี๋ยวเราหลบไปทางอื่นนิดหน่อยครับ นี่ครับ ที่ร้านเราก็ ลูกค้ามากัน เยอะนะครับ ตอนนี้ ก็ ฟิล์มนะครับ ฟิล์ม iPhone 14 14 Pro 14 Plus นะครับ แล้วก็ 14 มาตึ้มนะฮะ กันกล้องกันเลนส์ก็มาตึ้มนะครับ มาติดได้เลยครับ ชิ้นที่ 2 ลด 5% ชิ้นที่ 3 ลด 5% ชิ้นที่ 4 ลด 10% นะครับ ของร้าน CaseDuck เคสนะครับ มาดูกันก่อนเมื่อกี้พอดีมีลูกค้าเยอะนะครับ นี่ฮะเคสเรามีเคส Space นะครับสำหรับสาวๆนะครับ ตัวนี้จะมีตัวที่เป็น MagSafe ด้วยนะฮะ นะครับ หรือว่าแบบสายดุนะครับ UAG ก็มานะครับ ตัวนี้เป็นตัว Monarch Pro นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแบบใสๆโชว์เครื่องก่อนนะครับ ตอนแรกมาเลยครับ UAG ส่วน Skinama ก็มานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้จะเน้น street art นะฮะ แล้วก็มี JT Legend ก็มาครับ ตัวนี้ขายดีครับ ตัว Hybrid Cushion นะครับ ข้างหลังเป็นแข็งข้างๆเป็นยางนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมเลือกเคสไปคือตัว Laut นะครับ แบรนด์ของเยอรมัน ตัวนี้พิเศษอยู่ตรงที่ ด้านหลังนะครับ เป็นกระจกนะครับ ด้านข้างจะเป็นยางกันกระแทกนะครับ ก็ ตัวนี้กันกระแทกได้ดีนะครับ 3 เมตรก็ เชื่อใจได้ครับ ต่อไปนะครับ Amazing Thing นะฮะ Amazing Thing ก็ตัวนี้จะมี MagSafe ด้วยนะครับ แล้วก็ Skindama มีมาหลายรุ่นนะ มีที่ตรงที่แบบว่ามีตัวช่วยนะครับ มีขาตั้งนะครับ ช่วยแล้วก็ช่วยในการจับถือเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มี Amazing Thing ตัวใส Amazing Thing มีหลายรุ่นนะครับที่มามี แล้วก็มีตัวของ Elago นะฮะ Elago แบรนด์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ มา ลองใส่ได้นะครับ ร้านเราเราไปถึงไหนแล้วเนี่ยเครื่อง นะฮะ
อันนี้ฟิล์มหลัง
เป็นไงครับ ฟิล์มหลัง
เวลาติดไปนี่อาจจะมีความขุ่นนิดๆนะเพราะว่า
ไม่ต้องติดครับ
ถ้าไม่ติดมันจะสวยกว่าครับผม
ไม่ติดดีกว่าครับ
ได้
ใส่เคสอยู่แล้วไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เคสใสเนี่ย เวลาเราติดฟิล์มไปเนี่ย มันจะไปดูดกันบางทีเนี่ย มันจะเกิดเป็นลายน้ำขึ้นมานะครับมันจะไม่สวย
ใช่ใช่แต่ถ้าลูกค้าอยากติดตั้งก็แจ้งพนักงานได้ก็ติดให้ปกตินะครับผม
ฮะ พนักงาน CaseDuck ติดฟิล์ม
อันนี้ก็เรียบร้อยนะ
ระดับเทพอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวขอลองเช็คดูก่อนครับแล้วก็เป็นตัวเลนส์กล้องหลังครับ
ฮะ ครับผม
นี่ของ Iron Man สีเทานะสีตามตัวเครื่อง
นี่ตัวนี้ไฮไลท์เพราะว่ามันแยกชิ้นมา
เนี่ยในแพ็กเกจใส่มาเรียบร้อยนะป้องกันเรียบร้อย
นี่ฮะ ครับผม มีสาธิตวิธีการติดอันนี้ดีกว่าเพราะว่า
เขาซีลมาก็
เหมือนมันจะยาก ดูเหมือนมันจะยาก
จริงๆตอนนี้มันไม่ยากนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะแยกชิ้นมาโดยที่ไม่มีขอบตอนนี้มันจะให้ขอบมาเลยก็เราสามารถจะทำความสะอาดแล้วก็วางไปได้เลยเนี่ย
วางเลย ครับ นี่ฮะ กันไว้ก่อนครับ เพราะว่า ตัวเลนส์เนี่ย ถึงแม้เคสเนี่ยมันจะกัน มันจะนูนขึ้นมากันนะครับ แต่ว่าเวลาเราใส่กระเป๋ากางเกงยีนอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เลนส์มันเป็นรอยได้เหมือนกันนะ
ครับผม แล้วก็เทคนิคนิดนึงฮะตอนใช้น้ำยามันจะมีค่อนข้างมีน้ำยาเยอะหน่อยนะก็แนะนำให้ป้ายเบาๆว่าถ้าเราใช้น้ำยาเยอะไปบางทีมันจะเกิดละอองนะบางทีลูกค้ากังวลเกิดละอองก็จริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรใช้ไปวันสองวันก็จะหายแต่ว่าบางทีเกิดความกังวลขึ้นมาว่ามันจะมีไอน้ำเหมือนไอน้ำเกาะที่ตัวเลนส์นะเช็ดนิดนิดก็พอนะผม
ครับผม ครับครับผม อ๋อ ครับ
พอครับมันออกนะ
ผมว่าทางการน่าจะพักใหญ่ เพราะว่าตัดไปที่เขายังขายคู่กับตัวเคสของเขาอยู่ว่ายังไม่ปล่อยขายง่าย
อืม
ครับผม หลักๆก็คือให้ผิวสัมผัสหน้าเลนส์มันสะอาด
ครับ
มันก็จะใส
จริงผล
นี่
แล้วก็ระวังเรื่องความชื้นจากแอลกอฮอล์บางทีนะคือเราก็ต้องรอให้มันระเหยพอประมาณให้มันออกให้หมด
เราบอกก่อนนะครับว่าลูกค้าเคยใส่ฟิล์มรอบ
ครับ รอก่อนได้ครับ ไม่รีบครับ <laughs>
เพราะฟิล์มรอบส่วนใหญ่ลูกค้าใส่แล้วจะใส่เคสไม่ได้ ใช่ครับ เพราะใส่มันเสียแล้วฟิล์ม และคนก็เป็นครับ
อันนี้คือการแตะฝุ่นใช่ไหมฮะ เอาฝุ่นออก
ใช่ครับ
เพราะว่าฟิล์มรอบมันออกแบบมาให้กับลูกค้าที่ใช้เครื่องเคียร์ครับเพราะก่อนอันเนี้ยพวก Pro 2 Pro 3ลูกค้าใช้เครื่องเคียร์ก็ใช้กันเยอะเหมือนกันครับเครื่องเคียร์ ใช่ครับบางคนปล่อยเละเลยครับ ผมเห็นมันเละเลย
ก็ถ้าใครติดตั้งเองนะแผ่นเดียวก็ถ้ารู้สึกว่ามันไม่มั่นใจก็เปลี่ยนแผ่นได้นะ
ครับ
ความมันเอาฝุ่นออกให้หมดครับ
เพราะว่าอย่าง iPhone ลูกค้าติดล้างข้างนอกครับ
ก็ ติด ตอนนี้คือขั้นตอนการเอาฝุ่นออกจาก
ติดล้างแค่5 นาที
ใช่
เลนส์นะฮะ
ใส่ เคสเละเลย
ให้ทำไปก่อนครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆ เป็น ตัวนี้ C4 C4 4 หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับใช่
นี่ฮะ C4 4 ของ Samsung นะครับ เขามาก่อน iPhone 1 อาทิตย์ไหมหรือเปล่า
น่าจะประมาณครับ <laughs> น่าจะประมาณ
นี่ฮะ ก็ ตัวนี้ก็ตัวดุเหมือนกันครับ หรูหราอลังการครับ นี่ และเคสของเราจะเป็น เคสใส
ครับผม
แบรนด์ Arari เนาะ
ใช่ครับ
นี่เราหลงประเด็นจาก iPhone มาได้ยังไงเนี่ย
มี iPhone ซัมซุง
เพราะว่าเราเห็น C4
อ๋อลูกค้ามาซื้อโปรแม็กด้วยครับ
อ๋อ
อัลต้า 20มีนะเดี๋ยวนะน้องผู้หญิงไปไหนแล้ว
อ๋อ ฮะ
ก็
ครับ
เดี๋ยวนะ เป็นย่ามนี้นะไม่เดี๋ยวฝากดูโน้ตอัลต้า20ให้พี่เลยนะมันย่ามนี้
นี่ครับ มาแล้วครับ
อันนี้เดี๋ยวผมติดเลยนะครับผม
จับฝุ่นเรียบร้อยถึงเวลา
อันนี้เรียบร้อยครับก็หันให้ตรงก่อนนะครับ
ครับ
จับด้วยนิ้วที่ถนัดนะ
ครับผม
อันนี้อาจจะต้องทำเวลานิดหนึ่งนะกันฝุ่นลงแกะปุ๊บ ค่อยๆวางลงไปนะ ก็ก่อนที่มันจะลงไปสนิทขยับขยับนิดนึงครับมันจะลงล็อกมันเองนะ จากนั้นเอา ผ้ารีดจากด้านบนได้เลย กดจนมันรู้สึกว่า มันขยับออกนะ
ครับ
เราจะลอกด้านบนไปเลยก็ได้นะครับผม
อ้าวบล็อกออกเลย
นี่มันจะเป็นล็อกของมันอยู่แล้วนะครับผม
เรียบร้อย โอ้ง่ายจริงๆ
ติดง่ายครับติดง่ายมากหลังๆนี่มันคือทำมาดีมากเลย
ติดทีเดียว3อันรวดเลย
ใช่ครับ
ฮะก็กลายเป็น กล้องที่มีความโหดเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า
มันจะดูบึกบึนขึ้น
มันจะดูบึกบึนขึ้นนะครับมันจะมีกล้ามเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น เลนส์เบิ่มเลยฮะคราวนี้
ถ้าใครกลัวว่าจะติดไม่แน่นนะลองบีบลงไปขยับหมุนนิดนึง
ครับ
ถ้ามันขยับได้นิดหน่อยก็คือโอเคนะ
มีขยับด้วยเหรอ
ก็มันมีเจลกาวรองนะ
มีไหมฮะ
ยิ่งเจลกาวมันมีประสิทธิภาพมันจะขยับได้นิดนึง
ครับ เยี่ยมครับสำเร็จเรียบร้อย
อันนี้เรียบร้อยครับข้างหน้าข้างหลังนะ
ครับผม นี่ทางข้างหน้า
ฟิล์มข้างหน้าครับ
ข้างหน้าแล้วก็โปรเทคแล้วนะครับ
นี่ก็ติดฟิล์มไปแล้วนะครับผมมันจะดูเนียนเหมือนกับไม่ได้ติดนะก็จะเหลือขอบไว้นิดหน่อยเผื่อตัวเคสนะ
นี่ มันเป็นกระจกเนาะเป็นกระจก
เป็นกระจกเต็มจอมาตรฐาน
เป็นกระจกด้านหน้าข้างหลังก็เรียบร้อยครับกล้องเราก็มีแหวนเหล็กกัน เรียบร้อยนะครับเลนส์ก็มีกระจก
ครับผม
กันเรียบร้อยนะครับต่อไปครับ
อันนี้ก็มาลองดูเคสก็ได้นะครับ
ต่อไปก็คือเคสนั่นเอง
ก็เคสของรถอันนี้ก็ ลูกค้ามาลองได้นะเพราะจริงๆตัวเคสอันนี้ร้านเราก็สามารถจะเปิดลองได้เกือบทุกตัวเลยที่เป็นพวกขอบยางอะไรเนี้ย
ครับ ครับผม
ครับผมตัวนี้ก็ลองได้เพราะมันจะมีตัวฟิล์มแบบรองอยู่นะ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะมีรอยอะไร
อ๋อ มีฟิล์มอันลอกมาแล้วก็ใส่ที่เคสได้เลย
ใช่ก่อนติดตั้งลูกค้าลอกฟิล์มออกก่อนนะว่าถ้าไม่ลอกมันจะมี
ครับ
รอยฟิล์มอยู่นะ
ครับผมลอกเลยครับใส่เลยฮะ
ลอกติดตั้งเลยนะ ก็เช็ด
อย่าชักช้า
เครื่องให้ดีก่อนนะ
ครับผม
หลักๆแล้วติดตั้งก็เช็ดรอบเครื่องก่อนนะ มันจะมีรอยนิ้วนะเพราะมันเป็นสเตนเลสเงา
นี่ อ๋อไม่งั้นมันจะมีรอยนิ้ว ติดอยู่ไป
ใช่ใช่
ตลอดกาลหรือเปล่า
ก็มันจะติดยาวเลยเราไม่ใช่นะ
<laughs>
เช็ดออกทางนิดนึงก่อน
ฮะ นี่ฮะ อุปกรณ์ ในการติดตั้งเนี่ยนะครับอย่าลืม เวลาคุณจะติดฟิล์มหรือทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยอย่าลืมพวก โฟมนะครับมาลอง
โฟมหรือผ้าก็ได้
โฟมหรือผ้าเนี่ยมาลองนะครับ
เพราะว่ามันโดนงัดง่ายกว่าไอโฟน
ฮะ ครับผม
ถูกรุ่นไหมพี่อันนี้ Pro Max นะ
นี่ฮะถูก อ้าวผิดเหรอ
<laughs> เดี๋ยวดูอันใหม่
อ๋อนี่มัน
มันเป็น Pro ใช่
อ๋อ
โอ้ก็มีครับไม่ต้องกังวล
โป รแล้วก็มี
เรามีพร้อม
ครับผม ฮะ
<laughs>
โอ้เด็
ย้ำอีกครั้งตัวนี้เป็นกระจกกันรอยนะคือประสิทธิภาพคือกันพวกอย่างรอยมีคัตเตอร์เนี่ยถ้าเกี่ยงไปก็จะไม่เป็นรอยเนี่ย
ครับ ครับ
พวกกุญแจกันได้หมดเลย
เพราะเป็นกระจก temper
ใช่ใช่ อันนี้ลอกฟิล์มก่อนติดตั้งนะ
นะ ลอกได้เลยครับ
ลอกปุ๊บติดตั้งไปเลยนะ
ได้เลยครับ
ก็อย่าไปร้อยฝุ่นมันเข้านะ
ครับผม
ชุบ ก็เป็นเคสขอบนิ่มติดตั้งไม่ยากนะผม
ครับ
ก็ตัววัสดุก็จะเงาแบบกระจกเลยเนี่ยเงาวิบวับเลย
ครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเนี่ย
นะ
ขอผม ส่องกระแสงหน่อยดินี่ฮะ เป็นอย่างนี้ครับติดมาแล้วก็ โอ้ลื่นปูดปราดด้านหลังนะฮะ ล้อกระแสงสุดๆเลย กระจกกันรอยกล้องเรียบร้อยนะครับ กระจก temper ด้านหน้าเรียบร้อยนะฮะ แต่เครื่องเรายังไม่ได้เปิดนี่ นะครับ โอ้เรียบร้อยครับผม โอเค อย่างไรก็ ถ้าเครื่อง iPhone 14 หรือ 13 ก็ได้นะครับตอนนี้ 13 ก็อาจจะขายดีอยู่เพราะว่า 14 ออก 13 ก็ขายดีเหมือนกัน มา ติดตั้ง อุปกรณ์ที่ จะช่วยป้องกันโทรศัพท์ของคุณนะครับ เวลาขายต่อจะได้ราคาดีๆเนาะ <laughs> ก็มาได้ครับที่ร้าน CaseDuck นะครับ ตัวเคสเรามี เยอะนะครับแล้วก็ให้ลองใส่ได้นะครับ ตัวฟิล์มก็มีหลายรุ่นให้เลือกนะฮะ มีพนักงานคอยแนะนำอย่างดีนะครับ ก็ แวะมาครับที่ร้าน CaseDuck สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ